และในคลิปนี้นะฮะหลังจากที่มีการอัปเดตค่าหัวกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในครึ่งแรกแล้วเนี่ยมาดูกันต่อว่าในการอัปเดตค่าหัวกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในครึ่งหลังตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
Film Forces SHOT NEWS
และการอัปเดตค่าหัวครั้งที่ หก ครั้งล่าสุดนี้เลยนะฮะในภาคของวาโนะคุนิกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดและกลุ่มโจรสลัดคิดนะฮะได้มีการร่วมมือกันเพื่อที่จะเอาชนะสองจักรพรรดิโจรสลัดอย่างไคโดนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นจักรพรรดิที่มีค่าหัวสูงที่สุดและยังมีชีวิตอยู่ในโลกของ onepiece อยู่ที่ สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านหนึ่งแสนเบลีครับแล้วก็ตัวของบิ๊กมัมนะฮะที่มีค่าหัวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านเบลีครับหลังจากที่ทั้งสามกลุ่มโจรสลัดเนี่ยร่วมมือกันเอาชนะสองจักรพรรดิได้นะครับทำให้มังกี้ดีลูฟี่เนี่ยมีค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน ล้านเบลีครับผมโรโรโนอาโซโรนะฮะค่าหัวล่าสุดที่อัปเดตขึ้นมาเลยก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับกับอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เบลีครับซึ่งโซโรเนี่ยเอาชนะคิงที่เป็นมือขวาของไคโดได้นะครับและมีค่าหัวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านเบลีครับค่าหัวอันดับที่สามของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็คือตัวของจินเบครับอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดที่เข้ามารวมกลุ่มหมวกฟางคนสุดท้ายคนล่าสุดนี้นะครับค่าหัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเบลีครับอดีตเจ็ดเทพสลัดคนนี้เอาชนะตัวของฮูฮูได้ครับซันจิวินสโมกหรือซันจิขาดำนะครับค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามสิบสอง ล้านเบลีครับซึ่งซันจิเนี่ยเอาชนะควีนซึ่งเป็นมือซ้ายของไคโดได้และควีนเนี่ยมีค่าหัวสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านเบลีครับตัวของนิโคโรบินนะครับค่าหัวอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ ล้านเบลีครับนิโคโรบินเนี่ยเอาชนะแบ็กมาเรียนะฮะที่เป็นหนึ่งในหกล่องนภาเหมือนกับไอตัวฮูฮูนั่นแหละก็อตอุซบนะครับพลซุ่มยิงค่าหัวอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านเบลีครับแฟรงกี้ไซบอกนะครับค่าหัวอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเบลีครับซึ่งแฟรงกี้เนี่ยเอาชนะซาซากิที่เป็นหนึ่งในหกล่องนภาได้ด้วยเหมือนกันตัวของบรูคนะครับค่าหัวอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ล้านเบลีครับนามินะฮะค่าหัวอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก ล้านเบลีครับโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะฮะค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน เบลีนั่นเองครับซึ่งทุกคนรวมกันเนี่ยทั้งกลุ่มหมวกฟางทั้ง สิบ คนนะฮะค่าหัวรวมกันทั้งสิ้น แปดพันแปดร้อยห้า ล้าน สองพันหนึ่งร้อย เบลีครับลูกเรือทั้งเก้าคนของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยถูกเรียกว่าเก้าแม่ทัพครับซึ่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะฮะก็จะมีเรียกว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาแล้วก็ติดตามกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอยู่อีกประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะฮะหลังจากที่จบศึกของเดสโรซานั่นเองในขณะนี้ลูฟี่ได้ถูกขนานนามว่าเป็นสี่จักรพรรดิยุคใหม่ด้วยเหมือนกันและนี่ก็คือค่าหัวล่าสุดนะฮะของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่มีการอัปเดตขึ้นมาในตอนที่ หนึ่งพ พันห้าสิบแปด นี้ครับเมื่อพูดถึงค่าหัวของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วเนี่ยแน่นอนครับผมมีทั้งตัวละครที่ถูกกำจัดไปแล้วอย่างสี่จักรพรรดิคนก่อนสองคนใช่ไหมครับอย่างไคโดแล้วก็บิ๊กมัมซึ่งทำให้ตอนนี้ตำแหน่งจักรพรรดิว่างอยู่สองคนผู้ที่จะมาแทนจักรพรรดิไคโดแล้วก็บิ๊กมัมก็คือตัวของมังกี้ดีลูฟี่แล้วก็ตัวของตัวตลกพันเลียวบากี้นั่นเองนะฮะตอนนี้นะครับมาเรียบเรียงกันดีกว่าว่าอันดับค่าหัวตัวละครที่ยังมีชีวิตอยู่และยังไม่โดนจับที่มีการเปิดเผยออกมาว่าลำดับของจักรพรรดิพวกนี้มีใครอยู่ในลำดับไหนบ้างนะครับคนแรกเลยก็คือตัวของแชงคุสผมแดงนะครับค่าหัวอยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเบลีครับซึ่งเป็นค่าหัวที่มากที่สุดในเรื่องและยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้และยังไม่โดนจับได้ที่มีการเปิดเผยออกมานะครับอันดับที่สองตัวตลกพันเลียวบากี้นะครับค่าหัวอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านเบลีนะฮะอันนี้คือลูกรักของอาจารย์โอดะก็ว่าได้นะเป็นลูกรักของอาจารย์โอดะจริงๆนะครับหลังจากที่ตัวละครบากี้ถูกเปิดเผยความลับหลายๆอย่างนะทำให้รัฐบาลโลกเนี่ยกลัวในอำนาจของบากี้เพราะว่าลูกน้องของบากี้เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับบากี้เนี่ยถูกกองทัพเรือขนานนามว่าเป็นผู้นำของ Cross Guild ไอ้ Cross Guild เนี่ยก็เหมือนเป็นว่าองค์กรที่ไว้สำหรับล่าค่าหัวทหารเรืออีกทีนึงไม่ใช่แค่ทหารเรือมันล่าค่าหัวโจรสลัดนะอันนี้มีโจรสลัดสำหรับล่าค่าหัวทหารเรือด้วยเหมือนกันซึ่ง Cross Guild เนี่ยมีอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดอยู่อีกสองคนนะครับคนแรกก็คือตัวของเซอร์คอกโคไดครับผมในตอนนั้นนะฮะหลังจากที่ออกจากการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยแหกคุกมาพร้อมกับลูฟี่ครับแล้วก็ออกมาได้นะฮะค่าหัวก่อนที่จะแหกคุกออกมาที่จะมีการเปิดเผยก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่แปดสิบเอ็ดล้านเบลีใช่ไหมในตอนเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดก่อนที่จะโดนลูฟี่จัดการและล่าสุดมีการเปิดเผยค่าหัวมานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านเบลีครับและก็อีกคนหนึ่งที่เข้าร่วมกับ Cross Guild ก็คือตัวของนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะฮะจูราคิวมีฮอคค่าหัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านเบลีครับรวมสามคนเอาแค่สามคนนี้ใน Cross Guild นะฮะก็คือบากี้เซอร์คอโคไดแล้วก็มีฮอกเนี่ยค่าหัวสามคนอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านเบลีครับซึ่งใน Cross Guild เนี่ยมันก็จะมีโจรสลัดตัวเป้งๆอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยค่าหัวออกมาว่าใครเนี่ยค่าหัวเท่าไหร่บ้างผมว่าน่าจะเกินร้อยล้านอยู่หลายตัวเหมือนกันนะฮะอันดับที่สามนะฮะจักรพรรดิที่มีค่าหัวเป็นอันดับสามก็คือตัวของโจรสลัดหมวกฟางมังกี้ดีลูฟี่นะฮะมีภาพเป็นภาพใบประกาศใหม่เป็นภาพของเกียร์ห้าด้วยเหมือนกันค่าหัวอยู่ที่ สามพัน ล้านเบลีครับและอันดับที่สี่ในสี่จักรพรรดิครับโจรสลัดหนวดดำมาเชลดีทีสนะฮะตัวละครที่เรียกว่ามีความลับมากพอๆกับแชงคูดผมแดงและค่าหัวของทีสเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านหกแสนเบรีครับนี่ก็คือค่าหัวทั้งหมดที่มีการอัปเดตและก็มีการเปิดเผยออกมาในโลกแห่งโจรสลัดตอนนี้นะฮะถ้าใครที่คิดว่าค่าหัวเนี่ยมันคือตัวบ่งบอกระดับความเก่งหรือเปล่าอันนี้ให้ทำความเข้าใจใหม่นะฮะในโลกของ onepiece ค่าหัวไม่ใช่ตัวที่วัดระดับความเก่งค่าหัวเนี่ยมันคือตัววัดระดับความอันตรายของโจรสลัดคนนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผู้ที่ยังมีความลับอยู่ก็คือตัวของแชงคูสผมแดงกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่อาจารย์โอดะบอกว่า ลูกเรือแต่ละคนในกลุ่มโจรสลัดผมแดงเนี่ยค่าหัวจะเฉลี่ยเท่าเท่ากัน หมายความว่ากลุ่มโจรสลัดผมแดงค่าหัวน่าจะอยู่ประมาณที่ หนึ่งพัน ล้านอัพขึ้นไปเกือบทุกคน ต่อมาก็คือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำครับผมมาเชลดีทิสตัวละครที่เป็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยน่าจะค่าหัวไม่น้อยเหมือนกันอาจจะ หนึ่งพัน ล้านหรือเฉียดเฉียดพันล้านก็ว่าได้เพราะว่าหลายๆคนที่อยู่รวมกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยเป็นนักโทษที่อยู่ในชั้นล่างสุดของคุกอิมเพลดาวที่มีการหนีรอดออกมาได้นะฮะยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมต่อจากนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีแล้วกันตอนนี้ก็เป็นการเรียบเรียงค่าหัวทั้งหมดนะฮะมาดูพัฒนาการกันถ้าใครคิดเห็นอย่างไรหรือตกหล่นตรงไหนลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะเพราะว่าหลายตัวละครที่ไม่ได้มีการเปิดเผยค่าหัวออกมานะแต่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เรามาลองเดากันเล่นดีกว่าว่าต่อจากนี้นะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจะเป็นการต่อสู้ในศึกไหนและจะรุนแรงขึ้นขนาดไหน เรามารอติดตามกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel